เมื่อคำถามเริ่มต้นว่ามันมีผิวหนังจากการเกาเนี่ยพวกเราก็คงจะเข้าใจได้นะครับว่าผิวหนังอักเสบทุกชนิดที่เรื้อรังนะครับแล้วมีการเการุนแรงเกาเอามันเนี่ยนานเข้าเนี่ยผิวมันก็จะหนาขึ้นมาไม่จำเป็นว่าจะเป็นโรคผิวหนังชนิดใดนะครับถ้าเราเกานานเข้านานเข้านะครับ ตรงนั้นก็จะหนาจะเป็นสีดำก็ได้หรือจะขึ้นเป็นสีเงาวาวก็ได้นะครับจะเป็นโรค atopic dermatitis โรคภูมิแพ้ทั่วๆไปหรือแม้กระทั่งโรคสะเก็ดเงินก็สามารถเกิด lichenification ได้ lichenification อันนี้ที่เรามาพูดก็เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างกับ lichen amyloidosis ที่เราพูดในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีรอยเกาเกาได้นานนะครับแล้วผิวหนาขึ้นมามีขุยมีรอยเกาตรงนั้นเราเรียกว่า lichenification ครับ จากทีมงานของเราภาพ lichenification มาให้ดูนะครับภาพมันจะบ่งบอกเลยนะครับว่ามันจะเกิดเฉพาะที่เช่นว่าเป็นหลังมือบ้างเป็นที่ข้อเท้าบ้างที่แขนที่ขาบ้างนะครับถ้าตรงไหนเป็นปื้นใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งเราต้องมองดูว่าตรงไหนเป็น lichenification lichenification เนี่ยมันเป็นลักษณะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษก็เรียกว่า secondary ภาษาไทยก็เรียกว่าทุติยะนะก็คือหมายว่าเป็นลักษณะแสดงของผิวหนังที่ไม่เฉพาะมันไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรมันเพียงแต่บอกว่ามันมีการเกามานานเพราะฉะนั้นในบริเวณที่พื้นกว้างบางทีเราต้องมองลักษณะอื่นว่าตรงนั้นคนไข้คนนี้มีลักษณะภูมิแพ้ซีเมนต์หรือเปล่าไป contact มาหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็น atopic ไหมแล้วเป็นนานหรือไม่ก็แพ้ยาหรือเปล่าหรือไม่ก็มันถูกกลบไปเป็นไปหมดเพราะมีการใช้ยาทามานานนะครับแล้วก็มันเป็นหายถ้าเราเห็น lichenification ยังไม่ใช่เป็นคำตอบ สุดท้ายนะเราต้องมองก่อนว่ามันมีโรคอะไรเป็นพื้นฐานทำให้เกิดอาการคันแล้วเกาแล้วเกิด lichenification ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อทำให้คำว่า lichenification นี้ชัดเจนขึ้นเราลองดู คนไข้ที่เป็น lichen amyloidosis นะฮะทีมงานของเราภาพ lichen amyloidosis ที่ไม่ค่อยมีการเกาขึ้นมาดูนะซึ่งเราเอามาจากคลิปเดิมนะครับแต่ในบริเวณบางบริเวณที่คนไข้เนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาเกาเพราะฉะนั้นตรงที่มี lichen amyloidosis สามารถมี lichenification ได้ท่านจะเห็นนะฮะไอ้รูปแบบที่เป็นร่องเป็นรอยเหมือนกับเปลือกต้นไม้ที่เป็น pattern ที่สวยงามที่เราเคยเห็น ในคลิปก่อนนั้นนะครับตรงนี้จะเบลอไปแล้วก็จะมีลักษณะเป็นการเกา มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เขาเรียกว่า lichenification อยู่บน lichen amyloidosis อีกทีครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ Lichenification มันเกิดจากการเราคันแล้วเราเกาแล้วเราคันมานานแล้วเราเกามานาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามียาไม่ว่าจะเป็นยาทาหรือยากินที่ลดอาการคันลดการเกาได้ ตัว Lichenification จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ มันไม่สามารถที่จะไปรักษา lichen amyloidosis ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครทายาหรือกินยา แล้วเราพบว่าตรงบริเวณ lichen amyloidosis นะครับซึ่งเป็นโรคเฉพาะในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วรู้สึกดีขึ้นเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า lichen amyloidosis ดีขึ้นความจริงแล้วเป็นการรักษา lichenification ที่ซ้อนทับอยู่ใน lichen amyloidosis เมื่อเข้าใจอย่างนี้เราจะได้แยกจากกันนะครับว่าการรักษา lichen amyloidosis เนี่ยอาจจะต้องใช้พลังงานที่เราพูดในคลิปที่แล้วคงติดตามดูนะครับ ส่วน lichenification เนี่ยเราสามารถใช้ยาทาและยากิน โดยเฉพาะพวกสเตียรอยด์หรือพวกยูเรียอะไรต่างๆก็อาจจะใช้ได้นะยาแก้คันก็อาจจะใช้ได้ เพราะฉะนั้น 2 อันนี้ไม่เหมือนกันครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ